ประเด็นนี้ ผมจะแทงประยุทธ์ถึงหน้าอกเลยครับ เพราะ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แล้ว
ลุงเอาไม้ใกล้ๆปากหน่อยมันจะได้ยินโอเค
มีพระราชกระแส
thank you
ว่าใครนำมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มาใช้นั้น เป็นการทำร้ายพระองค์ท่าน และเป็นการทำให้สถาบันกษัตริย์เสื่อมโทรม นี่เป็นพระราชดำรัสรัชกาลที่เก้านะครับ ประยุทธ์อ้างจงรักภักดี ทำไมไม่ทำตามกระแสพระราชดำรัส
ไม่เหลือ
นอกจากนี้แล้ว
ไม่เหลือไอสัตว์กูเละ
ในหลวงองค์ปัจจุบัน
หายหน่อยดิแม่งดันกูเละแล้ว
พระเสวยราชท่านก็มีลายพระหัตถ์ ถึงอัยการสูงสุด ถึงประธานศาลฎีกา ให้ยุติใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ตอนนี้ประยุทธ์เอามาตราหนึ่งหนึ่งสองออกมาใช้ เป็นการขัดพระราชโองการ เป็นการทำลายล้างสถาบันกษัตริย์ เป็นการรังแกพระเจ้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้นประยุทธ์ มีความชั่วร้ายมาก ประเด็นนี้ประเด็นเดียว เราต้องรวมกัน ถีบประยุทธ์ออกไป ถีบออกไปด้วยความเคารพ
มันหน้าด้านมันไม่ออก
ผมขอพูดเท่านั้นนะครับหวังว่าท่านทั้งหลายจะร่วมมือกันถีบประยุทธ์ด้วยความเคารพ ให้มันออกพ้นอำนาจรัฐบาลให้ได้เพราะมันทำสิ่งที่ขัด ต่อพระราชกฤษฎีการัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบขอบคุณครับที่อุตส่าห์ฟังผม
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านส.ศิวรักษ์หน่อยได้หรือไม่